สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มีแนวเว้าสู่ฟัง เป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี้นะครับเพิ่งได้วางสายแล้วก็ได้คุยกับทางบริษัทนานี่เฮาส์ที่ขายทุเรียนส่งออกเนาะอ่ะ <coughs> คุณนานี่ได้คุยกับผม แล้วก็ขอคิวเพิ่มในเร็ววัน ผมก็เลยเอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงคุณนานี่ เราก็เลยบอกตรงๆว่าให้ดีขอคิวในสิ้นเดือนนี้หรือในเดือนนี้ขออีกหนึ่งคิว เอาแบบเดิมพี่หนุ่ม ก็เลยบอกว่ามันมันโอเคใช่ไหม เพิ่นเลยว่าไลฟ์รอบล่าสุด เกินคาด ออเดอร์แตกหลังบ้านแทบส่งไม่ทันทำไม่ทัน ออเดอร์ไม่ทันนะครับ ผมเลยว่าขอกลมๆเลยบอตัวเลขแกว่าผมไปถามเด้อเราว่าโอ้ไม่ไม่ไรรอบที่แล้วนะครับ ยอดขายทุเรียนนานี่เฮาสิบล้านบาทตบมือสิบล้านบาทพี่น้องโคตรดีใจแท่นเล่าแท่นบอร์ดแท่นน้องทุกคนและก็บริษัทนานี่เฮาส์จนเพิ่น <coughs> โทรมาเลย ขอคิวด่วนได้ไหมพี่หนุ่มหนูอยากได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ถ้าขายไม่ได้เขาคงไม่จ้าง อย่าลืมนะว่าการว่าจ้างรอบล่าสุดเป็นการจ้างแบบเป็นวงใหญ่ ก็คือราคาสามแสนอัพที่ไปนะไม่ใช่แสนสองแสนนะสามแสนอัพแล้วเพิ่นได้ไปสิบสิบล้าน โอเค ที่หนึ่งไหมล่ะ อันนี้นะครับ เรามีหลักฐานชัดเจนนะ ไม่ใช่พูดมั่ว ถ้าไม่เชื่อก็เรื่องของคุณ แต่ว่าก็เพิ่งวางสายกันเมื่อกี้ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนได้ได้มีโอกาสได้อ่าขายทุเรียนอีกแท้แน่นอน เพราะว่าเพิ่นอยากได้คิวเร็วที่สุด เดี๋ยวผมจะฝากโทรหาน้องโบสว่าเรามีคิวให้เพิ่นอีกวันที่เท่าไหร่ได้เนาะแต่ทีเนี้ยเพิ่นอยากได้เร็วที่สุดนั่นแหละอืมเพิ่นบอกว่า <coughs> หนึ่งออเดอร์ที่เขามานี่ยอมรับว่าตกหล่นกระหลาย แคปไม่ทันก็เยอะ แต่ที่แน่ๆต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ขอบคุณน้องๆทีมงานและขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่นะครับ <coughs> จัดการให้เพิ่นก็บอกว่าเกินคาดที่สุดแล้ว ตั้งแต่หนูทำมา ไม่คิดว่าไลฟ์สดครั้งนี้จะทำเงินให้ได้ขนาดนี้หนึ่งไร่นะครับ ได้ไปสิบล้านพี่น้องสุดยอดบอกมุเจ้าคิดว่าเพิ่นต้องขายกี่ตันน่ะ ที่แน่ๆแม่แม่เฉยๆเอฟช่วยกันนี่ นั่นแหละครับ คือพลังแห่งศรัทธาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องๆทุกคนในโตเกียวมิวสิกต้องขอบคุณ <coughs> บริษัทนานี่เฮาส์ที่ไว้วางใจนะครับ ว่าจ้างนะครับของอาทีมงานโตเกียวมิวสิกแล้วผมกับนานี่นะครับ คุณนานี่นี่วางแผนคุยกันเรื่องนี้เนี่ย <coughs> ทุกคนเชื่อไหมว่าครึ่งปีแล้วนะเพิ่งมีโอกาสได้ มาร่วมงานอีหลีแล้วก็ได้ไปไลฟ์อีหลีที่แรกนั่นสิจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยว่า หรือว่าจะลองอย่างอื่นก่อนไหม และผมมั่นใจน้องๆในทีมงานด้วยแล้วก็ เอฟ ซี แม่ๆของโตเกียวมิวสิกด้วยนะ เอฟ ซี บอสนี่ถือว่าถ้าไลฟ์หนึ่งไลฟ์นี่ผมว่ายังไงก็ได้นะพี่ลองดูไหมเอองั้นเอาตัวนี้ลองดูก่อนก็ได้ ผมคุยกับเพื่อนตั้งแต่ ห่วยช่วงนี้แหละประมาณนี้แหละเรื่อยๆเรื่อยๆพฤษภาขึ้นมาของปีกายดิเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันเพราะว่าอะไรต่างคนต่างงาน ก่อนหน้านี้เพิ่นบ่ทันได้ มาหันมาเรื่องโซเชียลหลายเพิ่นมีแต่เฮ็ดส่งออกมาที่นี่เพิ่นเลยว่าอยากเฮ็ดโซเชียลก็คือขายใน TikTok แน่ขายในเพจ Facebook แน่สินะ ก็ประสบผลสำเร็จยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับรอบต่อไป ก็คงไม่ไกลเกินฝันหรือนานเกินรอที่จะได้ชิมทุเรียนที่ดีที่สุด เกรดส่งออกและราคาก็ไม่ได้แพงด้วย <coughs> เนาะ ก็รอนิดนึงนะครับยินดีด้วยกับคุณนานี่เฮาจ้าผู้ใดอยากได้ทุเรียนก็ยังสั่งเลยคือเก่านะครับที่บริษัทนานี่เฮาเนาะพิมพ์เข้าไปในเพจ Facebook เลยนานี่เฮาหรือ TikTok นานี่เฮาส์นะครับเหมือนกันเนาะสุดยอดครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ